อันนี้คือ Facebook หนูนะพี่แคปหน้าจอหนูไว้นะคะพี่แคปหน้าจอหนูไว้นะเอาไว้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดอันนี้ก่อน นะคะไปปิดก่อนเลยนะคะไปปิดก่อนเลย โอเคนะคะพี่แคปไปเลยนะ พี่แคปไปเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันแล้วพี่จะเห็นวิธีการของหนูในการลงสตอรี่ในการโพสต์ของหนูในการขายของเนาะพี่จะได้รู้แนวทางนะอ่ะวิธีการแล้วกันมาดูกันที่วิธีการจากพี่จ๋าพี่จ๋าพี่ดูนะวิธีการลงสตอรี่ให้น่าดูพี่ไปดูพี่ไปดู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  อ่ะใครอยู่หน้าจอแล้วบ้างใครอยู่หน้าจอหนูแล้วบ้าง ใครอยู่หน้าจอหนูแล้วบ้าง ใครอยู่หน้าจอหนูแล้วบ้างอยู่แล้วนะคะเห็นแล้วเนาะใครเห็นหน้าจอแล้ว ถ้าเกิดใครเห็นหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าเห็นหน้าจอค่ะเพื่อนๆจะได้รู้เนาะว่าหน้าจอหนูไม่ได้หายนะ โอเคเห็นหน้าจอนะคะโอเคเยี่ยมค่ะพี่เห็นคำว่าสร้างสตอรี่ไหมคะพี่เห็นคำว่าสร้างสตอรี่ไหมคือถ้าหนูไปทำใน IG ก็ได้แต่ว่าถ้าใน IG บางคนเขายังไม่มีไงหนูขออนุญาตมาสอนการทำสตอรี่ใน Facebook ได้ไหมคะ เนาะเพราะหลักการเดียวกันค่ะทำใน Facebook หรือทำใน IG เหมือนกันทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยเหมือนกันทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยแต่วิธีการที่เราจะขายสินค้าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องลงเป็นน่าพี่อยากรู้ไหมล่ะพี่อยากเห็นไหมล่ะ ใจเย็นๆนะใครที่มาขอหนูเป็นเพื่อนนะใจเย็นนะกดติดตามก่อนนะคะตอนนี้เพื่อนเยอะมากนะคะมันมาดูนะหนูจะบอกว่าตอนนี้หนูเองอ่ะเวลาหนูลงอะไรไปใน Facebook อ่ะมันเริ่มมีคนเห็นการมองเห็นหนูน้อยลงเพราะอะไรเพราะเราเอา Facebook มาขายของเยอะมันเริ่มปิดกั้นหนูหนูก็เลยไปขายของบน Facebook Story แทน IG Story แทนปรากฏว่าหนูขายของได้รัวๆทุกวันเลยพี่ใน Story นะแต่หนูต้องบอกก่อนนะพี่ต้องลงทีๆนะพี่ต้องลงทีๆลงบ่อยๆนะพี่ไม่ต้องกลัวนะลงจนเป็นจุดไข่ปลาเลยวันหนึ่งลงได้เป็น5โพสต์10โพสต์เลยอ่ะพิมพ์มาค่ะสตอรี่ลงได้มากถึง5โพสต์10โพสต์ค่ะ5โพสต์10โพสต์ค่ะลงสตอรี่ ได้วันละ5โพสต์10โพสต์พิมพ์มาเลยค่ะพิมพ์มาเลยนะ บางคนบอกไม่เห็นสตอไม่เห็นหน้าจอเหรอคะมันมืดเหรอคะ มันมืดเหรอคะ มืดไหม มืดไหมหนูว่าเห็นนะ เพราะหนูเปิด2เครื่องอะค่ะอีกเครื่องนึงหนูก็ขึ้นนะ โอเคค่ะมาดูนะมาดูนะทีนี้พี่ดูตามหนูนะเวลาที่พี่จะเอาอะไรไปลงก็แล้วแต่สมมุติว่าพี่ขายสินค้าพี่อย่างหนึ่งอะใครขายอะไรสมมุติว่าพี่ขายอะไรปัจจุบันนี้ขายอะไรกันอยู่คะขายอะไรกันอยู่พี่มาหน่อยพี่มาหน่อยพี่มาหน่อย พี่มาหน่อยพี่มาหน่อยพี่มาหน่อย พิมพ์มาหน่อยขายอะไรกันอยู่บางคนโอ้มาจากสปป.ลาวนะคะสบายดีนะคะสบายดีนะคะขายสบู่โอ้มีวิตซีด้วยมีกาแฟมีชุดเด็กมีอะไรอ่ะเยอะไปหมดเลยเนาะเสื้อผ้าอ่ะได้เลยมาทีนี้เปิ้ลขออนุญาตเอาเป็นสินค้าที่เปิ้ลขายอยู่แล้วได้ไหมคะ ขออนุญาตเอาเป็นสินค้าที่เปิ้ลมีดีกว่าเนาะถ้าเปิ้ลไปหาแบบนั้นคือ เปิ้ลหาไม่ได้อ่ะเนาะได้ไหมได้ไหมเปิ้ลเอาขอสินค้าที่ของเปิ้ลมีแล้วกันเนาะโอเคนะมาทำให้ดูนะคะวิธีการนะวิธีการตอนนี้ ต้องบอกแบบนี้ ต้องบอกแบบนี้ตอนนี้ฟีเจอร์มันอ่ะมันให้เราเพิ่มเพลงพี่ มันให้เราเพิ่มเพลงได้พี่ต้องไปทำให้สตอรี่พี่อ่ะมีความโดดเด่น ดึงมันออกมา ดึงมันออกมาไม่ให้เหมือนคนอื่นเขานึกออกปะ ให้มันเหมือนเขาให้มันเหมือนเขาวิธีการคืออะไรเข้าไปเลยจ้าสร้างสตอรี่ ดูนะสร้างสตอรี่นะคะสมมุติแล้วกัน สมมุติแล้วกันหนูจะเอารูปไหนดีนะเอารูปนี้ดีกว่าที่หนูจะได้ Benz SLK ฟรีดีกว่า นะคะหนูจะเอารูปนี้เป็นสตอรี่ สมมุติถ้าหนูจะเอารูปนี้เป็นสตอรี่ตอนนี้หนูยังไม่เอา หนูยังไม่เอานะเอาพี่ปาใหม่เอามาใหม่เอามาใหม่เอามาใหม่กดดูนะสร้างสตอรี่ พี่เห็นไหมคะช่องด้านบนมันจะมีสีม่วงสีเขียวสีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่ใครเห็นตามหนูนะคะใครเห็นตามหนูกดเลข2ค่ะที่หนูพูดมันจะมีช่องข้อความดนตรี green screen อะไรอย่างเนี้ยเยอะแยะให้พี่เล่นไปหมดบูมแมลงรูปเซลฟี่โพพี่เล่นได้หมดเลยนะ แต่หลักๆที่เขาใช้กันอยู่2อย่างที่หนูเห็นชัดๆคือข้อความกับดนตรี วิธีการถ้าใน Facebook เนี่ยมันให้ไปเลือกดนตรีก่อน พี่ต้องเข้าไปเลือกเสียงดนตรีก่อนค่ะที่พี่ชอบ พี่ก็ไปเลือกได้เลยแต่ละเพลงที่พี่ชอบปากแดงๆจะไว้ใจได้กาอะไรก็แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่ชอบเลยจ้ะ แล้วแต่ชอบเลยจ้ะ แล้วแต่เลยนะพอพี่เลือกเพลงได้เสร็จแล้วปุ๊บสมมติไว้ใจได้กาเหรอเอาใส่
แต่ใด
ไว้ใจได้กา
ไปเอาตอนใด
พอเราเลือกเพลงมาแล้วมันจะให้เราเลือกรูปที่เราจะเอาโพส
กัน เฮาก็ไปซอยกัน ตีมันจังม่วนใจ
story พี่ก็เลื่อนหาเลยค่ะ
ผู้จักสาวสาว
กูจะขายอะไรดีเนาะวันนี้
เต้าใด อายก็ไปเอาตอนใด
สมมติว่าหนูจะขายว
ไปเอาตอนิใด
ตามินซ
กัน
ี
เฮาก็ไปซอยกัน
ดีไหม เดี๋ยวนะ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 แว็บหนึ่งแว็บหนึ่งแว็บหนึ่ง
ตีมันจังม่วนใจ
แว็บหนึ่งหนูหาสินค้าหนูแป๊บหนึ่ง หนูมาเจอพี่ป้องหนูละ
เต้าใด
ฮิ วเจอพี่ป้องสุดหล่อหนูละ
อายก็ไปเอาตอนใด ไปเอาตอนใด
ปากแดงๆจะไว้ใจ
กัน ก็ไป
ได้กานะคะ
ตีมันจังม่วนใจ
เราเลือกเพลงเรียบร้อยแล้วเราเลือกรูป เราเลือกเพลงเสร็จแล้วเราเลือกรูป รูปที่เราใส่ลงไปนะคะเรารูปที่เราใส่ลงไปเนาะ รูปที่เราใส่ลงไปเป็นรูปพี่ป้องขายวิตามินซีอยู่สิ่งที่หนูจะเน้นพวกพี่เลยสตอรี่จำเป็นต้องใส่ช่องทางการติดต่อพิมพ์มาค่ะ จำเป็นใส่ช่องทางการติดต่อพิมพ์มาค่ะ พิมพ์มาค่ะช่องทางการติดต่อพิมพ์มาค่ะจำเป็นใส่ช่องทางการติดต่อพี่ดูพี่ไม่ต้องไปเวิร์กช็อปกับหนูแต่พี่ดูหนูแล้วจำไว้นะ จำเป็นต้องใส่ช่องทางการติดต่อทำยังไงใส่ช่องทางเลยค่ะใส่ไลน์ปุ๊บ ไลน์หนูว่ามีไลน์แอดหนูมีไลน์ OA ไลน์แอดหนูคืออันนี้ค่ะ SCEO88 อันนี้คือไลน์แอดของหนูใช่ไหมหนูก็เอาไปแปะไว้อย่างนี้ สมมุติว่าใครสนใจ หนูอาจจะพิมพ์ไปอีกนิดนึง สนใจ เป็น ตัวแทน นะคะติดต่อไลน์นี้ได้เลย เห็นไหมคะสนใจเป็นตัวแทนไลน์ติดต่อใส่เพลงจบแล้ว จบแล้วเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าแชร์ไปยังสตอรี่ แชร์ไปยังสตอรี่เสร็จแล้วทุกครั้งที่มีการขายของผ่านสตอรี่สิ่งที่หนูเน้นย้ำกับนักเรียนหรือตัวแทนของหนูทุกคนทุกคนต้องรู้จักใส่ช่องทาง รู้จักการใส่ช่องทาง เพราะจะถูกปิดกั้นมันคนละค่ายกันอะไรคืองงหนูงงค่ะอีกรอบได้ไหมได้ค่ะ ลิงก์ไลน์ค่ะพี่ไม่ใช่ไลน์ค่ะ ID ไลน์กับลิงก์ไลน์พี่แยกให้ออกนะพี่สุภาวดี ลิงก์ไลน์คือไอตัวที่จิ้มไปปุ๊บคลิกไปที่ลิงก์เลยอันนี้เขาเรียกว่าลิงก์ไลน์ แต่ที่หนูเอาไปพิมพ์น่ะเขาเรียกว่า ID ไลน์ ID ไลน์ใคร get ลิงก์ไลน์กับ ID ไลน์ ใคร get ใคร get กด1212มาค่ะ ใคร get กด1212มาค่ะโอเคเยี่ยมมากนะคะเยี่ยมมากเลยนะ